สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ ก่อนที่จะเข้ารายการอาจารย์รักษ์ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยค่ะ ช่วยกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ให้กับทางรายการด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจทุกท่านที่ส่งมาให้ มาถึงช่วงของการทำนายทายทักดวงชะตากันค่ะว่านะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยบอกได้เลยนะวันนี้ดวงดีในเรื่องของการเงินค่ะ เรียกว่าจะใช้จะจ่ายเรียกคล่องไม้คล่องมือ แต่อาจจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายที่นอกเหนือแผนการที่เราวางไว้นะคะ คนที่ติดต่อในเรื่องเงินทองที่ค้างไว้นะคะ วันนี้ก็จะได้รับข่าวคราวที่เรารอนั่นแหละ ส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยต้องเบาๆไว้บ้างนะนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการตัดสินใจใช้จ่ายเงินค่ะหากใจร้อนนะคะ หากใจเร็วไม่คิดให้รอบคอบ อันเนี้ยจะเกิดการเสียหายได้ สำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนแล้วก็วันจันทร์ วันนี้นะบอกได้เลยค่ะ เป็นวันที่คุณมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงค่ะ แล้วกระแสของการเงินก็ยังคล่องไม้คล่องมือดีอยู่ด้วย เรื่องหน้าที่การงานค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการติดต่อประสานงานสักนิดนึงค่ะโดยเฉพาะเรื่องของเอกสารนะ อันนี้ต้องระมัดระวังให้มากเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาต้องมานั่งแก้ไขกัน สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเหลือง สีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีครีม แล้วเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์รักษ์ยังเน้นในเรื่องของทองคำหรือเครื่องประดับสีทอง แล้วก็เครื่องเงินค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดในเรื่องของโชคลาภ แล้วก็ความเป็นมงคลมาให้กับเราส่วนใครก็แล้วแต่ที่ต้องการสักการะเสริมดวงนะคะ ในเรื่องการเงินกับโชคลาภให้ไปขอพรกับหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล หลวงพ่อปากแดงค่ะ แล้วก็ไอ้ไข่ แล้วถ้าเกิดคุณต้องการเสริมดวงเรื่องงานนะคะ ให้งานปังนะคะ ก็ขอให้ไปสักการะขอพรกับหลวงพ่อคูณ องค์พระพิฆเนศและก็พระศิวลี คนที่เกิดในวันนี้นะคะ หรือเกิดในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยค่ะ ถ้าเราต้องการจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะอย่าลืมนะคะ ต้องเติมน้ำมันตะเกียง หรือบริจาคค่าน้ำค่าไฟค่ะ อันนี้สองตรงนี้จะทำให้เราอะค่ะ จะทำอะไรก็จะรุ่งโรจน์นะคะ จะโชติช่วงชัชวาลเลยทีเดียวละนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน แล้วอะไรที่เราตั้งเป้าไว้ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆด้วย เรื่องของอาหารค่ะ จะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระก็ดีนะคะโต๊ะในอาหารนั้นจะต้องมีไข่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ยัดไส้นะคะ ไข่พะโล้บัวลอยไข่หวาน เอ่อ เบเกอรี่ที่มีส่วนผสมของไข่ใช้ได้หมดเลยนะ เพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะ จะหยิบจะจับอะไรมันจะคล่องไม้คล่องมือนะคะ แล้วข้อสำคัญนะ คุณจะได้รับความชื่นชมนะคะ จากคนรอบข้าง ซึ่งตรงนี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะ ว่าจะทำให้ประสบความสำเร็จได้ สำหรับ ช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมค่ะ ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหก เลขห้า เลขแปด เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขเจ็ด เน้นไว้ที่เลขหกกับเลขห้า ชุดจับคู่ หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า และในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขห้า เลขเจ็ด เลขสอง เลขสี่ เลขเก้า เลขแปด เน้นไปที่เลขห้ากับเลขเจ็ด ชุดจับคู่ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด และมาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขสี่ เลขสอง เลขศูนย์ เลขสาม เน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด ชุดจับคู่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด อันนี้ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาเลยนะคะ ของวันพฤหัสบดีค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ เราจะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี อย่าลืมนะคะ ส่งกำลังใจให้กับอาจารย์รักษ์สักนิดนึงค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี รับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ